สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ก็มานั่งพูดคุยกับศิษย์พี่ผมอีกหนึ่งท่านนะครับอินทระอาชีวศึกษาพี่แป๊ะอินทระสามสองสวัสดีอีกรอบพี่ <laughs> ครับผมก็ในช่องก็อินทระมาหลายท่านแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ครับผมผมก็ยังไงอินทระก็เหมือนผมเป็นอินทระด้วยก็ต้องเหมือนมาหลายท่านหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่คนนี้เป็นศิษย์พี่ผมอีกหนึ่งท่านนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นดังรุ่นหนึ่งรุ่นแปดด้วยพี่
อืม ครับ รุ่นแปดรุ่นรุ่นเดียวกับทิดต๋อง
มานั่งพูดคุยกันสบายๆเหมือนเดิมนะครับทางอินทระอะไรเงี้ยครับพี่พี่แป๊ะเนี่ยเข้าอินโดยแบบจบมสามมาแล้วพี่หรือว่า
อืมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
ไป
กสดก่อนกสดถ้าถามตรงรุ่นก็รุ่นสามห้าแล้วมีเหตุการณ์เขาก็อัญเชิญออกค่อยมา
อ๋อ อืม <laughs>
มาต่ออินน่าจะปีสามสามแต่เป็นเทอมสองซึ่งเทอมสองตอนนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวก็รวบรัดไปเลยก็มีรอบบ่ายรุ่นแรกเข้ามาละอ่านั่นน่ะเข้ามาละ
ครับ อ๋อ อ๋อ เป็นเป็นปีแรกจริงนะพี่ที่
ใช่ใช่
มีรอบบ่ายรุ่นแรกรอบบ่ายรุ่นแรกขอถามนิดนิดนึงว่าตอนนั้นคนเยอะไหมครับ
รุ่นแรก อืม ไม่เยอะหลักๆก็จะเป็นที่เห็นนะมีพี่ทหารเรือเขามาเรียนอะ
อืมใช่เขาเปิดเหมือนเปิดรองรับตอนนั้น
ประมาณ หกเจ็ดคนก็มีประมาณสิบคนอะรวมรวมแล้วก็เต็มที่ก็สิบสิบสิบสองอะไม่เกินไม่เกินไม่เกินน้อย
<laughs> ทั้งทั้ง
ทั้งทั้งรุ่นรุ่นแรกเลยนั่นอะ
รุ่นแรกแล้วรอบเช้าตอนนั้นมีกี่กี่คนนะพี่ตอนนั้นตอนพี่อยู่ปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ถ้าปีหนึ่งก็ห้องของผมมันมีปีหนึ่งมีสอง
อ่า
ก็รุ่นรุ่นแปดมีสองห้องรุ่นเจ็ดมีหนึ่งห้องรุ่นหกมีสองก็เฉลี่ยแล้วนักเรียนก็ตีไปเลยกลมๆสี่สิบห้องละสี่สิบคนก็ตก
เกือบเกือบสองร้อยอ่ะพี่
เกือบสี่อืมสองร้อยได้แต่ถ้าถ้านับจริงๆโรงเรียนเราแม่งก็ไม่ค่อยมาไม่ค่อยมาเรียนหรอกเต็มที่ก็ห้องหนึ่งก็มายี่สิบยี่สิบห้าประมาณเนี้ยอืมอืม
<laughs> อ่าฮะ พี่แล้วปรับตัวยากไหมพี่เข้ามาเจอเพื่อนใหม่
มันก็ไม่ยากด้วยที่เราเราเราก็เหมือนเราก็มีความห้าวอยู่แล้วไง
อ๋อ
คือมามาผมมาวันแรกเลยผมเจอชื่นขาสั้นที่สี่ย่านก็คือประเด็นก็คือผมเรียนปากเกร็ดไง
อ๋อ
ผมก็เลยจริงจริงๆผมก็ไปสามเก้าก็ได้เพราะผมอยู่ระหว่างถนนแจ้งวัฒนะตรงกลางไงถ้าไปสามเก้าต้องไปขึ้นที่วัดพระศรีแต่นี่
อ๋อ ครับ อ๋อคือคือบ้านพี่อยู่แถวแจ้งวัฒนะ
ใช่ใช่อยู่ตรงกลางไง
อ๋อครับ
อ่าแต่ด้วยที่ว่าเราเด็กปากเกร็ดเราเลือกเข้าสามสองดีกว่าว่าเราชำนาญตรงนั้นมากกว่าแล้วเพื่อนฝูงก็อยู่แถวนั้นด้วยไง
อืม พี่อ่าเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าปรับตัวยากมากปรับตัวในการเข้ากับเพื่อนเพราะว่าพี่มาช่วงกลางเทอม
อ่าใช่
อ่าแล้วมันมีเหตุการณ์เจอชื่นสั้น
เจอชื่อขาสั้นก็คือเหมือนโชว์งานเลย
<laughs>
พอเจอคลื่นสั้นนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้พกของเผอิญเขากทมเขาลื้ออิฐตัวหนอนพอดี
อืม
ก็เอาอิฐตัวหนอนไล่ทุบไล่ฟาดมันแต่มันหนีมันวิ่งไวกับเรา
อ๋อ
อ่าก็เลยเป็นเหตุการณ์แรกที่ว่าเพื่อนเพื่อนเห็นจนเพื่อนนักกวางเนี่ยบอกให้หยุดพอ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 
อ๋อแล้วชื่นสั้นยุคนั้นเป็นไงบ้างพี่แก่ไหมอย่างที่เขาบอกว่า
ก็เอาแก่แก่ใช่ก็ถ้าถามว่าแก่กับผมก็น่าจะเป็นไปได้มีเพราะก็เคยเจอกันอยู่เคยเจอ
อ๋อ
ก็เจอในงานที่ พวกวิลลี่เขาบอกว่าไปงานที่ปากเกร็ดงานกีฬาสีอะไรกรมชลใช่ในยุคผมก็มีไป
กรมชล ครับ
ตอนผมปีหนึ่งอะแหละก็ไปเจอพวกมันคลื่นขาสั้นก็เอาช็อปเราอะ
อืม
หน้า
โลโก้
โลโก้เออแปะที่ตูด
แต่ที่ตูด
เออนั่น
สำหรับผู้ชมรายการนะครับใครที่สนใจเครื่องมือช่างอุปกรณ์สำหรับงานก่อสร้างต่างๆนะครับสามารถสอบถามมาที่ร้าน SuperTools ได้เลยนะครับเพราะร้าน SuperTools เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์สินค้าต่างๆชั้นนำเลยเช่นบอสมากิต้าอื่นๆอีกมากมายนะครับหากใครสนใจก็เครื่องมือช่างนะฮะก็สอบถามมาที่ Line แอดได้เลยนะครับ SuperTools ไทยนะฮะอยู่ด้านล่างนี้เพราะ SuperTools เนี่ยสะดวกซื้อเครื่องมือช่างครับผมชมคลิปกันต่อครับ ขอบคุณครับ
พวกวิลลี่เขาบอกว่าไปงานที่ปากเกร็ดงานกีฬาสีอะไรกรมชลใช่ในยุคผมก็มีไป
กรมชล ครับ
ตอนผมปีหนึ่งอะแหละก็ไปเจอพวกมันคลื่นขาสั้นก็เอาช็อปเราอะ
อืม
หน้า
โลโก้
โลโก้เออแปะที่ตูด
แต่ที่ตูด
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เออมันก็แสบมันก็แสบอยู่
โอ้โหแต่ละคนหน้า
อ่า
แก่ๆกันทั้งนั้นเลยนะชื่นสั้น
ใช่ใช่อืม
เห็นทีปัดปอชอนี่ชอช้างยาวไปข้างหลังเลย
ยาวๆยาวๆใช่นั่นแหละเกงสั้นรัดไข่อะประมาณ
ครับก็คือนี่เป็นเหตุการณ์แรกๆเลยพอเข้ามา
ครับ อ่าใช่ที่เข้ามาที่เข้ามาอินเทอมเทอมสอง
ห้าแยกปากเกร็ดนี่ต้นสายเลยครับพี่
ต้นสายต้นสาย
ต้นสายเลย
ก็ไม่
มันต้องผ่านหน้าสากลไหมฮะ
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเลยเหรอครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่าน
โอ้โหแล้วเราตอนปีหนึ่งถามรุ่นพี่ๆไหมครับว่ามันต้องเจอกันแบบอย่างเงี้ยหน้าโรงเรียนนี่มันยังไงบ้างอินกับสากลเงี้ยพี่
ว่า เขาเล่นกันยังไงอันนี้ผมก็ไม่ได้ถามผมก็อยากจะให้หลังอะลองหาพี่ยุคนั้นมาถามหน่อยพี่พี่มีการรับมือยังไง
อ๋อ
ถึงว่า ไม่โดนสากลเล่นอาจจะโดนเล่นแต่ทำไมถึงรอดกันมาได้ถูกปะ
เพราะว่าคนเราก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้เยอะก็พอกันกลับมาก็สิบกว่าคนแต่ออกมาหน้าโรงเรียนเขาเต็มเต็มเลยไง
อ๋อใช
เออ่ไงหลังลองหาข้อมูลไปถามพวกรุ่นพี่ที่แก๊งสามสองว่าเขารับมือกันยังไงบ้างเดี๋ยวผมก็อยากรู้
อืม อืม ครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ครับแล้วพี่ว่าป้ายไหนมัน
อืม
ระทึกสุดอะพี่เอาสุดก่อนเลย
สุดเลยถ้าในสายตาผมนะ ส่วนใหญ่ก็ก็คือจังหวัด จังหวัดนนท์เนี่ยแหละที่ผมบอกที่ทุกแก๊งสามสอจะเล่าอะที่ท่าน้ำนนท์เป็นหลักกันแหละที่ที่ที่ปะทะกับเขาอะนะส่วนใหญ่นั่นแหละอ่า
อ่าฮะ
แล้วก็ที่บอกว่า มันก็มีการเพียงพล้ำที่ผมโดนนะนะอืมอืมก็นั่นแหละ
ครับอืม ก็คือที่ ไอ้ท่าน้ำนนท์นี่ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แล้วพี่ที่อ่าเมื่อกี้พี่พูดมาแล้วเพียงพี่เพลียงพล้ำยังไงนะวันนั้น
อืม ก็คือก็จากเหตุการณ์นะก็คือผมไปท้าเขาอ่า
ที่จังหวัดนนท์นี่ที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยพี่
ใช่ไปท้าท้าน้ำนนท์ลงไปท้าเขาเลยซึ่งซึ่งผมสไตล์ผมแม้แต่ในเด็กในแก๊งก็จะบอกว่าห้ามเอาหินไปปาเขานะ
อ่าทำไม
เพราะเดี๋ยวจะไปโดนคนอื่นผู้โดยสารซึ่งเขาไม่รู้เรื่องไง ซึ่งผมไม่ชอบไอ้พวกพวกเด็กท่าน้ำนนท์เขาก็ชอบปาไง
อ๋อ
อ่าผมก็ลงไปท้าเขาว่าเอ้ยมึงมาต่อยกูตัวตัวดีกว่ามึงไม่ต้องไปเอาหินมาปาหรอกเฮียไปโดนชาวบ้านเขาอะไรเขา
อ๋อใช่ อ๋อพี่คือพี่คือสั่งว่าเฮ้ยอย่า
ลงไปท้าเขาเลยลงไปว่า
อย่าอย่าไปเฟี้ยงใส่ใคร
เออลงไปพูดกับเขาเลยว่าเอ้ยอย่าไปเฟี้ยงนะมึงมาต่อยกูตัวตัวดีกว่า
ครับ
เออเพราะเดี๋ยวมันจะโดนผู้โดยสารซึ่งเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
เออแล้วเขาก็ไม่มาเขาไม่ต่อยที่บอกว่ามี ขาใหญ่อาจจะเป็นพวกรุ่นใหญ่ที่ท่าน้ำนนท์ขับเรือหางยาวขับเรือข้ามฟากขับรถตุ๊กๆเขาก็ด่าพวกเขาเอ้าเขาต่อยแล้วมึงไม่ต่อยอะ มันก็คงเสียฟอร์มมันก็เลยมาดักผมวันศุกร์ผมจำได้หมดอะมันทุกวันนี้จำได้ก็นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ว่าผม
อืม
มีบาดแผล
อืมครับเขายังไงนะพี่
<laughs> อ่านั่นแหละนั่นแหละ แล้วเขามาดักกันเมื่อวันศุกร์ก็คือมาถึงแล้วเขาเห็นผมว่ารถมันจะจอดติดอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทย
ครับ
เขาก็ฟัน เอาหินมาปาอะไรขึ้นมาปาแต่เขาไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้นะเขาผมยันอยู่ยันอยู่จนผมได้มีดมาแล้วก็เลยไอ้นั่นแหละด้วยความที่ว่าเขาก็หนีผมหมดแล้วแต่ผมประมาทเองหรือยังไงหรืออาจด้วยที่ว่าช่างใจกะว่าจะ
เก็บ
ไปล็อกคอเขาอย่างนั้นเลยไงอ่าแต่มีดเรามันใหญ่มันก็เลยทำอะไรไม่ถนัดเขาก็หันหันมาสวนปั๊บ
อ๋อ อืม ส่วนโดนเท่าไหร่นะพี่
โดนเข้าที่บอกโดนหลบมันเข้าคางเข้านี่ตามไปหน่อย
อ๋อนี่ตรงนี้นิดนึง
อ่าตรงนี้แล้วก็มีบาดแผลนี่มาหน่อยนั่นแหละเออแล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าไอ้ทู่ตามมาข้างหลังพอดีก็ไอ้ทู่ก็นั่งประกบ พี่ก็ไอ้นี่ก็ขอออกขอพูดอีกว่าถ้าพี่คนนั้นน่ะที่ช่วยผมอะที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อะที่ผมซ้อนเขาเขาพาผมผมไปส่งอะยังไงถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังขอขอบคุณพี่ด้วยอันนี้ยังขอขอบคุณแกถ้าไม่ได้แก
เหรอฮะ
ผมก็ไม่รอดเพราะว่าตอนวันศุกร์กินเหล้าด้วยไงแล้วเลือดมันออกเยอะ
อ่า อ๋อ
อืมไอ้ทู่ต้องถอดเสื้อถอดอะไรมาช่วยไงงั้นก็คงจะไม่ไม่รอดเหมือนกัน
อืม
อืม
มันโดนเป็นมีดคัตเตอร์เล็กๆนี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวตัด
โอ้โห
มันคมมันคม
เข้าแบบฟึบไปเลย
ฟึบเลยนี่มันเลยนั่นแหละเข้านี่เลยอืมก็เหมือนเหมือนเหมือนในหนังไม่ใช่พอตอนเอ็กซเรย์เลือดออกปากออกจมูกจริง
เข้าตรงนี้เลยครับ ดีไม่ลึกมากครับ โอ้
จริงอันนี้เดินตอนเอ็กซเรย์คือเดินไม่ไหวโดนคงโดนอะไรก็ไม่รู้มันทะลุ
แปลว่าเส้น ครับพี่แปะก็คือวันนั้นเกือบ มีคนช่วยไว้ได้ แก่ยังพี่
ใช่ ก็น่าจะประมาณสามสิบพี่พี่ท่านนั้นน่าประมาณสามสิบ
อ๋อ สามสิบตอนนั้นพี่แป๊ะก็สิบสิบกว่ากว่า
สิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นอืมครับ
อืม ก็ป่านนี้ก็น่าจะประมาณ หกสิบกว่าแล้ว
หกสิบกว่าแล้วใช่
อ่าถ้ายังอยู่ก็ติดต่อคอมเมนต์มานิดหนึ่ง
อืมก็อยากขอบคุณแกจริงอันนี้จริงเรื่องจริงก็ว่าก็ถือว่าแกก็ช่วยชีวิตผมมาแหละอืมถ้าไม่ได้แกก็คง
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ไหวเหมือนกัน
ใน อินทระเนี่ยก็ต้อง สายสามสองเนี่ยก็เป็นสายที่ โหดเหมือนกันเพราะว่าผ่านหลายด่านเหมือนกันพี่จำ
หลายด่าน
จำนวนประชากรก็สิบกว่าคนนะพี่ทั้งแก๊ง
ถ้าไล่มาถ้านับจริงๆหกคน
หกคน
ประมาณหกคนแต่ถ้าไล่เก็บมาก็ยันถึงบางโพยันเข้าโรงเรียนก็ยี่สิบได้ยี่สิบ
ยี่สิบคน
ยี่สิบได้ก็ถือว่าเยอะอยู่
เยอะอยู่อ่าครับก็ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่นะครับรองจากรองจากแก๊งสามเก้าอะไรประมาณนั้นนะแก๊งสามเก้าน่าจะเยอะสุดแล้วพี่
อืม แก๊งใหญ่ อ่า ผมว่าก็น่าจะสูสีกันหมดพวกเราก็น่าจะสูสีทุกแก๊งแหละ
อ๋อ
ยกเว้นของยุคหลังที่จะหายไปหน่อยนั่นแหละอืม
อ่า ยุคผมมันจะเหลือสิบกว่าๆอะไรเงี้ยครับ
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะอืมก็ใหญ่ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อ่ะก็พูดถึงโฟคิงแล้วกันในกลุ่มที่เราพูดพูดกันอยู่อะไรเงี้ยครับที่มีการปะทะของอินทระกนกบูรณพลและเทคโนประชาชื่นอะไรเงี้ยครับเอาเริ่มจากบูรณพลก่อนพี่เจอบ้างไหมพี่
อืม อืมฮึ ครับ บูถ้าในปักเกร็ดก็เจอส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกัน
อื้อหือ เอาละฮะพี่เขาเขาเดินทางไงอะพี่ไปบางนาเนี่ย
ก็ไม่รู้เขาอันนี้อันนี้อันนี้มันก็คงไม่รู้เขานะเขาคงไปต่อที่ไหนผมไม่รู้แต่ก็มีส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นเด็กช่างกลขอสอทบ
อ๋อ
อ่าแล้วเขาก็โดน retire โดนอะไรไปไปนั่นก่อนแต่ถามว่ามีทะเลาะกับเขาไหมก็คือรู้จักก็ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าเวลาพวกผมมาเนี่ยขอร้องอย่าใส่ช็อปอ่าว่าเอ้ยรู้กันนะเออเหมือนแบบให้เกียรติกูหน่อยอะนะ
คือคือเหมือนพี่อยู่แถวนี้อยู่เลย
อ่าอยู่แถวนี้พวกเราอินอยู่แถวปากเกร็ดก็พอสมควรกรมชลก็เยอะใช่ไหม
ครับ
อ่าก็มีอยู่จังหวะหนึ่งก็คนรู้จักนี่แหละใส่โชว์เลย
ใส่ใส่ช็อป
สีขาวตอนนั้นสีขาวแล้วเฟืองสีทองไงช็อปอ่านั่นแหละอ่าผมก็รู้แล้วใครผมก็ลงเลยป้ายไหนก็ลงก็ขอขอนะอ๋อขอเขาก็เนี่ยก็คือที่ว่าเจอกระบูที่ปากเกร็ดก่อนแล้วก็มีงานหนึ่งตอนผมปีสองเป็นคอนเสิร์ตที่
อ่า อืม
<coughs> บิลลี่บิลลี่คิดมาเล่นที่เจ็ดสี
อ๋องานเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อืมใช่ใช่ซึ่งผมก็อ่ะพูดกันตรงๆว่าเป็นไปเจ็ดสีครั้งแรกเลย
อืมครับ
อ่าไปกับเพื่อนที่ค่ายทหารที่บ้านอืมก็เจอพวกเราเดินเข้ามาแล้วแหละแต่มาน้อยผมไม่มั่นใจจะต่อยไอ้ตีสามเก้าผมหรือเปล่าแล้วบูเขาตัวใหญ่เขาใส่
อืม อ่า
เอ โอ ไง
อ่า
ผมก็ตัวก็ประมาณเนี้ยแหละก็
พี่ก็ตัวใหญ่อยู่
ก็ใหญ่อยู่แต่เขาสูงกว่าผม
เขาสูงกว่าอีกเหรอ
สูงกว่าผมกระโดดต่อยเขาในงานเลยกระโดดต่อยเขาในงานแล้วเอ
พี่พี่ ในในในคอนเสิร์ตใน
ในในเจ็ดสีเลย
ในเจ็ดสีเลย
พอเขาเดินมาผลักไอ้ตีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็กระโดดใส่ให้เพื่อนเลยปั๊บ เอ โอ เขาล่วงแล้วตอนนี้จังหวะมันจะคือเข้ามาสอขอเขาลากผมมาก่อน
ลากออกไปทำไมพี่
อ่า รอบไปที่ลงไอ้เนี่ยมันจะมีรถสอขออยู่รถบัสอ่ะโดยที่ว่าผมบอกพี่จะซ้อมผมก็ซ้อมเลยเขาไม่ซ้อมก็ตบหัวไปทีหนึ่งแล้วเขาก็ให้ผมออกไป ผมก็ไปรอพวกเราที่พีเพิล
อืม อ๋อกลับเสาวรี
ดังกินเราอะไปรอไปรอเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวไม่โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งอะต้องมาหาเราอยู่แล้วไง
อ่าฮะ
อ่าซึ่งวันนั้น เขามาซึ่งพวกเด็กเรามาเรียกผมละที่ดังกินซึ่งตอนนั้นก็ไม่ไม่มีอาวุธอะไรก็หาไม้แถวนั้นละไป
อืม
ก็เขาด้วยที่ว่าอะไรไม่รู้เขาเขาวิ่งไปแล้วเราก็วิ่งกวดเขาก็ไม่ได้ผมก็ได้ปะทะจนเพื่อนชื่อจิ๊บอะรอบบ่ายอะซึ่งจิมก็เรียนรอบเช้าเราบอกไอ้แป๊ะพ่อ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 เดี๋ยวกูจัดการต่ออันนั้นแหละก็ที่เป็นปะทะกระบู
แล้วกนกอะพี่
กนกกนกก็มีถ้าตัวผมเองก็น่าจะเจอเขาที่สายหนึ่งด้วยที่ว่าเราออกไวไง
อ่าฮะ
น่าจะเลิกเรียนหรือสอบไวเจอ
อ่าฮะ
เจอเขาพอดีซึ่ง ปะทะไหมเขาก็เขาด้วยที่ว่าเขาน้อยอะสองคนเราเยอะกว่าเขาก็ไม่กนกก็ไม่ไม่ค่อยมีที่ก็จะมีหนักๆที่จ้อนโดนวัดสร้อยทองก็เท่านั้นแหละ
อืม อืม โดนโดนพี่จ้อนโดนอะไรนะ
โดนฟันโดนฟันตรงหัวมุมวัดสร้อยทองไง
อ๋อ
จอนเดินโหนอยู่หน้ารถไงด้วยความแรงของรถกับมีดสปาร์ต้า
อ๋อ
ก็ทำให้จมูกเหมือนห้อยอะที่เคยเล่าไปตั้งแต่ถามว่าถ้าบู๊ปะทะฟันกันไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเจอมันหลากหลายโรงเรียนที่เคยบอกไปมันเด็กบ้านซึ่งโรงเรียนนี้เรียนโรงเรียนนี้เรียนเรียนเรียนเยอะไง
อ๋อ อืม อืม
ซึ่งซึ่งก็เหมือนบอกว่าทุกคนเขาก็ มันเคี้ยวพวกเราอยู่แล้วไงอืม
อืมที่ที่ท่าน้ำนนท์ใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดทั้งหมดที่ว่าตีระหว่างตั้งแต่โรงเรียนมายังกลับบ้านนั่นนะอืมมันก็เจอเจอเยอะเจอ
อ๋อ อ๋อใช่ครับ เป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกแก๊งเลยนะฮะ
ทุกทุกแก๊งแก๊งอืม
แก๊งผมก็เหมือนกันมันไม่มีอะไรที่จะเป็นมิตรกับเราเลยตั้งแต่กลับบ้านมาเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีทุกแทบบางทีต้อง
อ่า
หลับไม่ได้อะ
โอ้โห
หลับไม่ได้หลับไปเรียบร้อย
เผลอไม่ได้เลยครับ
อืม
จริงๆครับบางทีเรามอง พอกลับมามองโอ้มันผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะครับ
ถ้าใช่ผ่านมาได้ไงแล้วทำอะไรบ้าๆบอๆอะไรก็โอ้มันคิดว่าอายอายอายลูกตัวเองนะ
อ่า <chuckles> โอ้เป็นเรื่องเล่าครับตอนเด็กวัยรุ่นทุกคนตอนวัยรุ่นก็มีฮอร์โมนมีความ
อืม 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 คึกคะนองอะนะ
คึกคะนองแล้ว
อืม
ยุคนั้นเป็นยุคที่มันไม่มีอะไรอ่ะพี่ตีกันอะไรกันประมาณนั้นนะครับพี่
ครับ
อ่ะพี่อีกสถาบันครับประชาชื่นอ่ะพี่
อืม ประชา
สามสอง
ประชาชื่นถ้าสวนกับแก๊งใหญ่ของน้ำมดเนี่ยสวนกันมากกว่าสำหรับผมนะของผมแต่แต่ถ้ามีมี
ครับ
มีเคยไล่กวดตอนปีสามห้าโดนสะพานน่าจะเป็นลูกของตำรวจสนชนะสงครามผมก็ไล่กวดไปไล่ไปไล่มาแม่งไม่รู้เส้นทางโดน โดนตำรวจจับเข้าไปแต่ไม่ตีแต่ไม่ได้ฟันนะ
อืม
คือไล่กวดเขาเฉยๆ อีกที่ห้าแยกปากเกร็ด เหมือนเขาจะมาดักเล่นอินด้วยหรือเปล่าเขารู้ไง
ครับ
ว่า มันเป็น จุดรวมเราที่ขึ้นรถแก๊งสามสองซึ่งเขาเห็นผมแล้ว
อืม
เขาเดินมาล้อมผมแล้ว
อืม
เออเขาก็ถามว่าโรงเรียนอะไรผมผมก็บอก <laughs> ดูดูป้าย อืมซึ่ง เขามีมีดทุกคนมีอยู่คนหนึ่งไม่มีซึ่งผมก็ไม่มีมีดมีแต่คัตเตอร์อันใหญ่อยู่อันหนึ่ง
อืม
ผมก็ ทิ่มไอ้คนที่ไม่มีของอะแหวกออกมางั้นผมก็คงไม่รอดเหมือนกัน อันนี้ก็คือแต่ก็ไม่ได้ฟันนะแต่เขามาล้อมผมแต่ผมก็แทงคนนั้นก็หลบผมก็วิ่งหนีเข้าไป
อืม อืม
ก็เข้าไปหาเจ้าดุ๊กขอมีดมา มาก็กะว่าจะรวมมันจะมาเอาอะแหละแต่เขาไม่อยู่แล้วอืม
อ๋อตีห้าเนี่ยนะพี่
อืม ตีห้าครึ่งประมาณตีเหมือนเขากินเหล้าตั้งแต่เขาเหมือนเขากินเหล้ารอเขาวางแผนกะจะมาเล่นอินสามสองโดยเฉพาะ
อืม ครับ
อืม
อืมก็เป็นเรื่องราวของทางอินกนกภูชื่นที่เล่าเล่ากันอยู่ตลอดอยู่แล้วสี่สถาบันนี้มันเจอกันไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยครับพี่
อ่า อ่า ครับ
ขอโยกนิดนึงพี่ตอนนั้นมันมีเหตุชก
อืม ครับ
พี่ที่ทางอินทราก็มีปัญหากับทางชก
อืมอืม
อยู่ประปรายอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีโดนบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะทางเราไปเริ่มก่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาเขาวางตัวเขาไม่ยุ่งกับพวกเราอยู่แล้วแต่ด้วยที่ว่าพวกเราก็รู้อยู่ไม่สนไม่สนอะไรหมดอ่ะ
ครับ
ก็ไปนะอย่างที่
เคยเล่าก็คือ
เคยเล่ากันมาอืม
เอ่อเหมือนไปเหมือนยุคนั้นเป็นยุคที่แบบต้องเอาเสื้อช็อปอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
อ่าประกาศศักดาว่าไอ้ยกูเอาโรงเรียนนี้มานะอะไรมานะมาโชว์แบบผลงานไง
ครับ
ว่าไอ้ตบโรงเรียนนี้มาได้อะไรมาได้นั่นนะอืมนั่นไป
อืม ครับ
เขาก็มาหาป๋าอย่างที่เคยเล่านะมาหาป๋าขอชอบคือคงไม่ได้หรอก
อืม
ซึ่งซึ่งไอ้บอยมันเป็นชุดแรกที่ไปไงที่ที่รู้รู้กันอยู่โดนแทงที่อุแปดสองกอใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เออแล้วทางพวกเราก็พาไปโรงพยาบาลซึ่งป๋าก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่า
อืม
เขามาดักก็คือป๋าก็รู้อยู่แล้วไม่ให้ออกทางโป๊ะอยู่แล้วก็ให้ออกวัดดาวด้านหลังพระปิ่นข้ามไปซึ่งป๋าจะให้ออกกลับบ้านไปทางนั้นเลยแต่พวกเราไม่ไม่จะไปเอาไงอืม
ป้าปิ่น <laughs> อ่า
<coughs> ซึ่งผมมาถึงจุดสนามหลวงแล้วผมก็ ซึ่งผมก็โมโหแล้วว่าเพื่อนเราโดนด้วยไงแล้ว
อืม รุ่น
รุ่นรุ่นรุ่นแปดเหมือนกัน เราก็ตะโกน
<laughs>
ตลอดทางที่จะไปต่อรถยันกลับจะกลับบ้านยันผ่านท่าเตียนผ่านท่าพระจันทร์บอก ปทุมวันมึงห้ามเดินสนามหลวง ก็พูดมาเรื่อยยันจนถึง <coughs> ตรงนาฏศิลป์อ่ะ เขาก็ชักปืนปากกาออกมา
อ๋อพี่ตะโกนมาเงี้ยครับ
อ่าจนเขาร้อนตัวแหละอืมเขาออกตัวมาเลย
อ๋อพี่เหมือนโหนมาเงี้ยครับ
โหนมาแล้วก็ตะโกนเราก็ลงไปไล่อืมเขาโยนปืนปากกาขึ้นหลังคาธรรมศาสตร์เอ้ยหลังคาถังขยะธรรมศาสตร์ไอ้นุกก็แหละไอ้นุกก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ
ก็ปีนขึ้นไปเอาหลักฐานได้แล้วเพราะตำรวจสายตรวจมาพอดีไง ก็เลยจับเข้าคุกเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ผมก็เกมเข้าสอนอเดียวเขาชนะสงคราม
อืม วันนั้นไหมพี่หรือว่า
ไม่ไม่อีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งอืม
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ปุ๊บก็เข้าไปก็ไปรู้จักกับเขาก็เป็นคนที่แทงเพื่อนเราแหละซึ่งจากที่ผมไปต่อ ที่อุเทนก็เลยรู้ประวัติเขาว่าเขาเป็นระดับ
ครับ
หัวหน้าแผนกเลยหัวหน้าไอ้นั่นประธานระหว่างช่างหรือประธานรุ่นผมไม่มั่นใจนะ
อ๋อแต่ตอนนั้นพี่ยังอยู่อินอยู่
ยังอยู่อินอยู่ยังอยู่อินอยู่ก็เลยมารู้หลังต่อที่จะ
อืม อุอุเทนแล้ว
อุเทนใช่อืม
อ๋อว่าคนนี้อ๋อสองคนนี้นี่เอง
เป็นประธานแสบเลย
<laughs> อืมโยกมานิดนึงที่พี่บอกเอ่อไปต่ออุเทนพี่ได้จบอินทระตอนนั้นเลยป่ะพี่
<laughs> อืม จบเลยจบปีสามห้าเลย
อ๋อ
ต่อจบตามเกณฑ์เลยอืม
อืมแล้วพี่คิดไงที่ไปต่อสายก่อสร้างไปคิดไปอุเทนหรือไปที่อื่นบ้างไหมพี่
คือ หลักๆเลยใจอะอยากไปอุเทนตั้งแต่ปวชแล้วแต่สอบไม่ได้
อ๋อทำไมอะครับ
ก็ด้วยที่ว่าเราอาจจะโง่ด้วยนะแล้วก็หรือว่า
<laughs>
เรียนเตรียมความพร้อมไม่ดีเส้นสายเขาอะไรเขาก็ว่ากันไปนะ
ครับ
อ่าแล้วก็กันเหนียวก็คือกลับไปสอบกสดอีกด้วย
อ๋อไปสอบเหมือนกับถ้าไม่ติดอุเทน
อ่า อืมเพราะเขาจะยุคนั้นเขาจะสอบคนละวันกันราชมงคลกับวิไลเทคนิค
ครับ
ก็กันเหนียวซึ่งก็ ติดทั้งสองที่เลย
ติดสองที่เลยอ๋อ
อ่าก็ก็เลือกอุเทนก่อนซึ่ง
ก่อสร้างเลยว่าหรือว่า
ก่อสร้างก่อสร้างอืมซึ่งซึ่งตอนนั้นก็ที่เข้าอุเทนก็จะไปตรงกับปวช
อืม
รุ่นสุดท้ายคือรุ่นรุ่นห้าเก้า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่รุ่น
รุ่นถ้านับของอุเทนถ้านับเป็นปวสสิบเก้า
สิบเก้า
อืมอืม
สมมติถ้าหกอะไรนะพี่หกรุ่นหก
ก็จะตรงกับรุ่นหกสองเข้ามามันจะ
รุ่นตรงกับรุ่นหกสอง
อืม อ่าด้วยใช่ของของ
แล้วก็ตรงกับห้าเก้า
ห้าเก้าด้วย
ปวชรุ่นสุดท้าย
ใช่ใช่อืมแต่เขานับผมเป็นปวสสิบเก้า
อ๋อครับ วันนี้เราอยู่บ้านพี่แจ็คอยู่แล้วพี่
อืม
<laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวให้พี่แจ็คปวชรุ่นสุดท้าย
อ่ามา
มานั่งร่วมพูดคุยอะไรเงี้ย
อ่าพูดคุยกันครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป๊ะมากที่มาถ่ายทอดประสบการณ์เล็กๆน้อยๆตอนสมัยเรียนเล็กๆน้อยๆบางทีเรื่องบางเรื่องก็เล่าได้บางเรื่องก็เล่าไม่ได้
ครับ อืม มาไม่ได้อืม
<laughs> มีอีกหลายเรื่องอะไรที่
ก็พอหลายเรื่องอืม
ที่ไม่สามารถเล่าได้ก็เอาแค่พอสนุกสนุก
ครับ
สำหรับผู้ชมรายการนะครับใครที่สนใจเครื่องมือช่างอุปกรณ์สำหรับงานก่อสร้างต่างๆนะครับสามารถสอบถามมาที่ร้าน SuperTools ได้เลยนะครับเพราะร้าน SuperTools เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์สินค้าต่างๆชั้นนำเลยเช่นบอสมากิต้าอื่นๆอีกมากมายนะครับหากใครสนใจก็เครื่องมือช่างนะฮะก็สอบถามมาที่ Line แอดได้เลยนะครับ SuperTools ไทยนะฮะอยู่ด้านล่างนี้เพราะ SuperTools เนี่ยสะดวกซื้อเครื่องมือช่างครับผม